กลับสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ขู่สู่คนพี่น้องเลยว่าจะเป็นพี่น้องพังไทยและพังลาวเนาะบาตูนกะยินดีต้อนรับเขาสู่ซ่องบาตูนแชนแนลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย ามาเจอกับบาตุนมาหนี้กระบาตุนกับชิมาหา,าทั้งครอบครัวของน้องน้องป่งพ่นพี่น้องเลยซึ่งพ่อแม่พี่น้องอาจสีผู้จักกันดีเนาะพี่น้องเลยเพราะว่าลายซื้อลายซ่องเขามาา,ามสัมภาษณ์ทางครอบครัวน้องพ่นเดียวพี่น้องเลยก็นี่ก็เป็นครั้งแรกของบาตุนพี่น้องเลยก็ มีโอกาสได้เข้ามาอ่าถ่ายพี่ให้น้องได้เบิ่งนํากันน้องพี่นอ้อง,อ,งอ,งนองเนาะอ่าเดี๋ยวเขาเข้าไปถามเบิ่งอ่าทางครอบครัวของน้องเพิ่นเนาะว่าเป็นยังไงนี่พี่น้องเลยขาดแค้นไปได้แน่ทางวัตุนกับโบเคยมาจ้ากเถื่อพี่น้องเลยโอเคพี่น้องเลยเดี๋ยวเขาเข้าไปถามทักทายทางน้องปงเพิ่นพี่น้องเนาะ อ,อยู่พอดีพี่น้องเไยสบายดีดละ่ะสบายดีรู้คะสบายดียังงั้นเหรอเพื่อเล่นีเนาะอ่ะพี่น้องเดียวเขากา็ถามทั้งน้องเพิ่นอีกรอบหนึ่งเนาะว่าแล้วกันว่าเป็นยังไงพี่น้องเงล้วเขากา็ไปพังไปเบิง่งพร้อมๆกันนี่แหละพี่น้องเไย พังเพชรยังยูนี่บ่เจอยังเจอน้องป่งบ่อ๋ออายุจะปีแล้วนี่เสาร์ปีอ๋อปุถิดกันยังเป็นน้องของบาตูนอยู่พี่น้องไงอัยูเสาร์ปีว่าซันลูกบ่นี่นะเออบ้านกัมเรียนบ่อ๋อมีสองคนอืม โดยโดยขอญาตเลือพ่อไปใช้อันนี้พอน้องนะพปะเล้วปะเลยพะตลอดล้วบแล้วสามปีแล้วอ๋อเป็นยังไงเตะดีอ้ส้างว่าเตะซื้อน้องอย่างก้อนนี่นะน้องน้องขันทะวงอืมป็น้องอย่ตกเลยเอ้ยยับกัหมยับกั น้องกันตะวงน่าจะกวบได้สาวจะปีแล้วปีปลายบ่ผู้อ้ายได้ใส่สามปีได้หำได้เฮียนได้หำได้เฮียนนะบ่นี่ยนะชื่อจังได้ผู้อ้ายนี่ยนะชื่อยังก็ชื่อคงอ๋อยังบุได้หำไดเฮียนปีบุหล่าอยากเฮียนบ่ด่าขึ้นมาพี่ตัวห่าบ้าชุดสามนี่ยมั นอ๋อดยโดยเอ้าเข่ากานังในด้วยนะจมกัานั่งในผีดมานังในผิดเนอะดโดยเออเอ้าห้เอ้าดินดินมึงเน้ะดินมึงเนาะนะเอ๊ะนั่นแหละทั้งน้องเป็นคนบ้านนี่ได้บ่อืมผัวผัวได้สิมาล่เสือชูเบื่อทางวันเวนอ๋อดูดูเอากันมาตะลุนแล้วบ่จังหวะนั้นนะแล้วก็มาปะยาหั่งกัน 3 tuổi rồi 3 tuổi Ồ Rồi, rồi, rồi Giả rồi đó Mày chưa nộp nhìn đâu Nà. Nào Giọt kìa, phía nó ngay Thôi, bây giờ phê cái đĩa nó trái nhắn rồi nè Thôi, thôi Nóng lại Bộ thị mưa Hả? mưa oh. thế มาแล้วก็มาคืนดูทุกนาวันเบิร์นล่ออีกแงเป็นนองสาวเนาะเออแบบบูฮูสาเหตุเลยบ่ถืออะไรยังไงเออมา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 เอ๊จ้ะเอาดินถาเลยดินถาเลยหะหยออยล้พี่น้องไงมึงเป็นแต่เพลงใชะ อ่น้องละเพื่นอนี่น้อนไงเพื่อนนี่เพื่อนของนอกบ่เนี่ยเบิ่งเลยี่น้องเพื่อนจานล้านแป้นเพื่อนี่นะ้<ม>นอน,น,น,นองไง<ๆ>อยู่บนลมบนลมหนาวใช่ไหมบ่นั่นผุดปะโู<า>บ่มันสิ้นบ่เบื้องี่นอ้อนไงเดี๋ยวพ้นละเดี๋ยวใต้ใตคลิปเดี๋ยวว่าตนสี่ไทยให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าเพื่อนจานล้านแป้นเป็นเป็นยังไงเนาะเราก็ได้พี่นอ้นนนนอนไง หมู่บ้านนี้าหมู่บ้านนี้โอ้ดูด้วยได้บ่ให้หน้าตาเกากับโมลีมีเฮ็ดบ่น้องละขอเข่ากินวัดดิต่อสาเข่าบะเตียงเขามาอ๋อบาเตียงเรามาเมื่อไหน่ะมาเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่บ่เอ้า แตงเบาเตียงก็ได้มากอ่าน้องเพิ่นเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องไงอืมแต่ก่อนหมื่อวานนี่นะโดยโดยทางว่ากับหากกันมาครั้งแรกน้องหลายกับบุเคยมาจ้กเถื่อดอกพี่น้องเไยกับเป็นครั้งแรกของบารตูนเองกับได้ยินแต่อ่าได้ซื้อได้เสียงดอกเนาะว่าอ่าน้องโป่งน้องโป่งวัดชันพี่น้องเไยก็คือน้องของลูกมีสองคนเนาะไม่ใว่าอะไรกันเลย แต่ว่าผู้ใหญ่ยังไม่ได้ทำนี้กันเนาะบ่อยากเียนบ่แค่แต่บ่ย่านเนาะแบบบ่ย่านผู้ย่านคนเออน้องด่าเพื่อนพวงเนี่ยพี่น้องไงอืมฮเห็ดยูเฮ็ดกินถังแต่ละมือไปหาอยังอั้นเล็กเขาเล็กหน้ากินนะทัางหมดะหน่อไม้หน่อไม้บ่พอได้อยู่บ่หน่อไม้นั่นนะหน่อไม้กัไปหาหอยโดยโดยโดยได้มากเลไปเล็กเข่าบ่อืมบ่ได้กินนี่นะ ดินรอนต้นหยาปุ๊กอยู่นี่เป็นของน้อกบดบ่ออือโอ้โดยโดยโดยเพื่อนอันนี้น่ะอ่าอยู่ปัจจุบันนี่น่ะก็คืออ่าหากระเห็ดนี่บ่เห็ดเคยหงแล้วเห็ดตะลนนะบ่เคยน้องเอาผัวชิปีน้อเอาผัวที่ปีก็เอาผัวตั้งแต่อายุชิบหาปีอือ ในลูกน้ากัน2คนเนาะเบิ่งพี่น้องไงเอาผัวตั้งแต่15ปีมาได้ป้าไปสามปีที่แล้วนี่บ่อยุ่มกันแล้วก็มาหลายปีแล้วเบ้อโดยจะฟากันโดยโดยสาเหตุก็คือนี่แหละเราปอืมลักๆเลยแหละเนาะพี่น้องว่าเราก็ได้ว่าอยู่ใส่อันนี้โอ้ย เป็นตาสงสารทั้งอบครัวน้องเพิ่นพี่น้องเลยเนี่ยงลูดรวยลำพังเนาะที่ว่าแล้วก็ได้พ่อแม่ของน้องอยู่ใสใสรวยรวยทางน้องเพิ่นก็มักลินจำี่น้องเลยเห็นคากร้องบ่ได้มาตูนก็ได้เจ้พี่น้องเลยก็แหล่นี่เงินจานนั่นแป้นกเนาะบัดเวลาฝนตกเล่นนองด่ามันบวชัวโบ่อ ชุดยอดเลยแหละเด๊อมาดีอยู่พี่บ๊อบข้างในฝนตกวันเมื่อนั้นกันกนกนนนบน้องกับบริณนร์เบืเออพี่น้องไงหนาหนวามากนี่ป้าผู้แห้งแดดนี่เนาะยือยู่ได้ฝนตกฝนดินมานี่ถือว่าน,นักน่วงพอสมควรเลยพี่น้องไงเรื่อนจานนั่นแป้นน้องเพิ่นกันเนาะกิน,น,นข้าวเที่ยงกันยังหลับมไไั้ยนี่ ฝ่องป่าบ่เตียงเออฝ่องป่าบ่เตียงบ่มาแจกโดยโดยโดยเป็นยังไงบ่ได้ไปหาเนี่ยใครหมดแรงบ่บ่บ่ได้ไปสองสามมือบ่ได um ้ไปสองสามมือแล้วม um> ัุมีเดนะบ่เนี่ยลูพ่นนะนี่เนาะเออเกิดแหละตอนนี้ก็มันกระปิ้นแม่เปต้มาแล้วเออมันไข่มันไข่บ่แล้วเนาะเบิดแล้วสิเบิดแล้วลูมันเลยนะบ่แล้วกะ ไปนอนไงตอนก่อนๆน้ำคนมาเวียงจะเข้ามาหาน้องไปมากกับเปลี่ยนอ๋อเหนื่อยได้ได้ได้มากก็คือเปลี่ยนเขาอย่างเดียวบ่บ่ได้บ่ได้ขายว่าน้องแะบตาตาตาขายนี่ทำเ่าขายเอาแม่เล่นกับกระตกคือเขาจุกอืมนเลยเลย คงขึ้นมาูกอ่ะทางบาตูนก็ได้มาครั้งแรกก็บุฮู้พี่นอ้องเลยว่าอา่าทางนัน้นน้องเพิ่นมีลูกมีเต้าทางบาตูนก็ได้บุได้ซื้ออย่างติดไม้ติดมือมานําพี่น้องเลยกัทางบาตูนก็นี่แหละก็ที่เอาเงินให้เนาะพี่น้องเลยก็ไว้ซื้ออ่ากระต้มขนมให้ลูกเพินทท่นเนาะว่าแล้วกับพี่น้องเลยเอาเอาเงินนี่แหละเอาเอาซื้อนมเอาว่าเอาเออเจึงเหมืมอมนไว้พี่นอ้องเลยเพ่อแหละอันนี้นไปซื้อนมอ,อ,อย่างเนาะ Đồi, rồi rồi ừ, rồi ưm ba chứ nó đúng ạ ưm thôi đó, đi đi đâu ừm phù ải đây này nó ừ. Ừ, là phú ải phú ải phú ải Sao có cùng gì đổi rồi phú phù phú phù nào mà ấy, mà ừ, mà mà ấy? nếu mà bữa nào bữa nay vào chỉ à, nụm mà phạt đơ lạ đơ nhà suốt nụm nhá mà đơ thằng cả ma đi cái cả bố nó cái này cả khó cái cả khó la phải còn nó lạ đơ vậy đó nếu có cả bữa nào bữa nay nó và là cái này cái phạt bạn này cái nó nó bay đi nó đã nó Đồi, rồi, rồi. พี่น้องเอ๋ทางโมตุนกับสีอัปเดตเกือนซานนั่นเป็นของน้องเพิ่นให้เบิ้งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นจังไดเนาะทางโมตุนกับสีได้ถ่ายเกือนซานนั่นเป็นให้เบิ้งเนาะพี่น้องเกื้อซันพิ่นถือว่านักนวงพอสมควรได้พี่น้องเลยเบิ้งนี่ก็จะเป็นบริเวณภายในเกือนเพิ่นพี่น้องเลยเป็นการกระจาเบิ้งทางหลังคามันพี่น้องเลย ขาดเบิดพุ่น่ะพี่น้องเอ้ย่นพ่าลงพ่นตกมานี่แต่สิคักพี่น้องเอ้ยหมูมีคนมองอยู่มองเศร้าคนเนี่ยนั่นนี่เนาะพี่น้องเอ้ยโี่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเอ่อจะเป็นเฮือนซานด้านแป้นของน้องปงเพิ่นพี่น้องเอ้ยกัเห็นแล้วกับว่าถือว่านักน่วงพอสมควรพี่น้องเอ้ยโอ้โธอพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา กระสอบไประคันพี่น้องเงยเบิงทิอูได้จำได้ประตูนใบพี่น้องเงยเบิงเหนียงลูกไหลยลำพังพี่น้องเงยเห็นแล้วกับป็นตาสงสารทั้งน้องเพิ่นพี่น้องเงยเบิงเกอน,นสารล้านเป็ดเนาะว่าแล้วกันเป็นฝากระจาดห่างวาเยงวายางนี่ลมหนาวมันนี่ป้าโตแต่สิคักเลยเดี๋ยวพี่น้องเงย บมเดลวอลเรื่องความหนาวเนาะพี่น้องเนาะเบิ้งเวลาฝนตกมากะอ้โมเดตูนบุอยากนึกสภาพเลยได้พี่น้องเลยว่าเป็นยังไงนาะพี่น้องเนาะให้เอาภาพบรรยายซะพี่น้องเลยกัสีโมเดลได้เนาะพี่น้องเนาะให้เบิ้งน้ากันนี่แหละทางบมเดลตูนก็ได้มาเป็นครั้งแรกพี่น้องเลยก็มาเห็นแล้วก็เป็นตาสงสารเป็นตาลูตูนเนาะพี่น้องเนาะนักหนุ่งพอสมควรดูพี่น้องเลย เนะพราะฉะนั้นแล้วก็ทางวัตุนกับสิคอจบขิบจบขิบลงเพียงสำนีก่อนน,อน,น,ออน,นานะพี่น้องเลยพอกันิปหนาเนาะหรือว่าลิปต่อตไปน้อพี่น้องเลยถ้าเกิดว่าวาตูนเว้าผิพิพลาดประการใดการทางวัตุนกับขอโทษขออภัยทำไดๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับลิปนี้การทางวัตุนกับสิขอโตลาพี่ล้าน้องไปก่อนละพี่น้องเลย ก่อนทิจากกันไปกับทั้งวาตูนกับคอผักพี่ผักน้องผักกดได้กดแชร์ผักกดซับสไครต์กดติดตามให้ทั้งวาตูนเพื่อเป็นกำลังใจให้วาตูนเหตุคลิปต่อไปน้องพี่น้องเองสำหรับคลิปนี้วาตูนขอตัวลาพี่แลน้องไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอง